พาไปดู CPU ตัวเดียวก็เล่นเกมได้ไม่ง้อการ์ดจอครับ กับ AMD Ryzen 8700G ตัวล่าสุด ตัวนี้ก็ต้องขอบคุณทาง AMD ด้วย ที่เอื้อเฟื้อ CPU ตัวนี้มาให้ได้ลองเล่นกันเป็นตัวล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวมาไม่ถึงเดือนครับ ด้วยความที่ CPU ตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นตัวกลางค่อนไปทางสูงมากแล้วก็ว่าได้ ราคาของเขาก็อาจจะดูสูงนะหมื่นกว่าบาทใช่ไหมแต่มาพร้อมกับความคุ้มค่าครับ เพราะเขามีการ์ดจอในตัวอย่างตัว Radeon 780M ซึ่งการ์ดจอในตัวของ CPU ตัวนี้นั้น เอาไปเล่นเกม Full HD ได้ทุกเกมในโลกใบนี้ ปรับกลางปรับสุดค่อยว่ากันอีกที แต่บอกได้เลยว่าเล่นได้ลื่นในระดับ 60 FPS ทุกเกมกันเลยแหละครับ ตัว CPU เองก็จะมาพร้อมกับ core อยู่ที่ 8 core 16 thread ครับ มีตัว Boost Clock สูงสุดอยู่ที่ 5.1 GHz เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวกล่องกันเลยดีกว่านะ ดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างสวย และเป็นดีไซน์ใหม่ดูอลังการมาก จะมีเลข 7 อยู่รอบๆตัวแบบนี้เลยครับ ตัวนี้ที่ได้มาจะรับประกันโดย SVOA สติกเกอร์ที่แปะอยู่ด้านหน้าคือสติกเกอร์ผู้นำเข้าและผู้ดูแลหลังการขายของเรานั่นเอง ต่อให้เราซื้อที่ JIB Advice Banana หรือร้านคอมร้านใดก็ตามแต่มีสติกเกอร์ตัวนี้ถ้าเคลมตรงจะไวกว่านะครับ ฝั่งด้านนี้ครับจะระบุเอาไว้ว่าเป็น Ryzen Series เนาะและเป็น 8,000 Series ด้วย พร้อมกับการ์ดจอในตัว 700M นะ มีมาให้ตรงนี้ ส่วนด้านบนครับ ระบุมาไว้ว่าเป็น Ryzen 7 with Radeon Graphics นะ มี 8 core 16 thread ความเร็วสูงสุด 5.1 GHz ตัว Boost Clock สูงสุดเนาะ และจะมีระบุมาไว้ว่าเป็น Cache 24 Meg ตัวนี้นอกจากเล่นเกมแล้ว เอาไปตัดต่อวิดีโอ เอาไปทำงานทำภาพกราฟิกตัวนี้ได้หมดเลย เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันดีกว่าฮะว่าหน้าตาของเจ้า CPU จะเป็นอย่างไรกัน มาทุกครั้งเนี่ยเวลาแกะซีลตรงนี้ต้องอยู่ครบนะ ถ้ามาแบบนี้แสดงว่าถูกแอบแกะมาก่อนแล้ว ต้องเช็คดูกันดีๆนะฮะ เปิดกล่องออกมาก็จะเจอกับตัว CPU อยู่ด้านตรงนี้ครับ CPU Ryzen 7 8700G เป็น Socket AM5 เมนบอร์ดที่ใส่ได้ก็จะเป็นเมนบอร์ด AMD ในตัว 600 ซีรีส์ทุกรุ่นนะ ไม่ว่าจะเป็นตัว A620 ไม่ว่าจะเป็น B650 หรือ X670 ใส่ได้ทุกตัวเลยตัวเก่าตัวใหม่ได้หมด แต่ถ้าเป็นตัวเก่ามากอาจจะต้องอัพ BIOS กันนะครับ หน้าตาของ CPU มาในแบบนี้แล้วเป็นนี่ซ็อกเก็ตใหม่ AM5 ไร้ขาแล้ว ไม่ต้องกลัวว่าขาจะหักขาจะงอเหมือน AM4 รุ่นเก่า AM3 รุ่นเก่านะฮะ ตัวนี้เป็นสติกเกอร์ Ryzen 8000 Series นี่คือ CPU นะ ไม่ใช่ CPU อีกแบบหนึ่งที่เป็นเคสคอมนะครับ อันนั้นเรียกผิดนะฮะ นี่คือ CPU ของแท้ของแท้อยู่ตรงนี้แล้ว Ryzen 7 8700G อันเล็กๆ แค่นี้เอง หน้าสัมผัสของเขาเนียนเรียบมาแบบนี้เลย ข้างในครับจะมี heatsink มาด้วย heatsink ของเขานี่ จะมาในลักษณะที่หนากว่า ตัวปกติก่อนหน้านี้นะฮะหนากว่าคืออะไร ในฝั่งด้านนี้ที่เป็นตัวอลูมิเนียมจะมีความหนากว่า ปกติถ้าเป็นตัว Ryzen 5 จะบางแค่ ผมว่าน่าจะครึ่งเดียวนะ ตัวนี้ตีบวกความหนาของตัว heatsink มาให้สูงแบบนี้กันเลยทีเดียว ซึ่งเดี๋ยว performance เรามา test ให้ดูกันว่า heatsink เดิมของเขาเอาอยู่มากน้อยแค่ไหนนะครับ CPU ตัวนี้จุดเด่นอีกหนึ่งอย่าง นอกเหนือจากสเปคที่เป็น 8 core 16 thread boost clock สูงสุด 5.1 GHz ก็คือการ์ดจอเนาะ Radeon 780M ซึ่งการ์ดจอตัว 780M Radeon ในตัวของเขาเนี่ยสามารถเล่นเกมได้แทบทั้งหมด โดยเฉพาะกับถ้าคุณใส่ RAM DDR5 ที่ bus สูงๆนะครับ frame rate มันก็จะยิ่งพุ่งทะยาน โดยผมแนะนำว่าให้ใช้กับตัว RAM DDR5 ที่ bus สัก 6,000 ขึ้นไปจะดีที่สุดนะครับ แล้วก็ความจุอย่างต่ำสัก 16 GB ถ้าจะให้ดี 32 GB ไปเลยก็ได้ถ้าใช้ตัว APU ในตัวนี้ เพราะว่ามันแชร์ RAM ได้สูงสุดถึง 16 GB และการแชร์แรมพื้นฐานที่ผมแนะนำก็คือแชร์แรมแบบ4 GB จะทำให้การเล่นเกมของคุณนั้นฟินขึ้นมามาก ๆ อย่างตัว CS2 นี่ frame rate ทะลุเกือบเกือบ200 FPS กันเลยนะครับ ในการปรับ medium แบบนี้เป็นต้นอ่ะหลายๆคนอยากจะเห็น performance ของมันกันแล้ว เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ 3D Mark กันก่อนเลยครับ คะแนนของการเล่นเกม 3,669 นี่ก็พอๆกับเครื่องเกม handheld เลย แล้วก็เกม Apex Legends เกมแรกครับ Full HD ปรับกลางๆ frame rate ก็จะอยู่ในช่วงประมาณ 70 กลางถึงปลายนะครับ ถือว่าเฮ้ยเล่นได้โอเคเลยนะ บางช่วงขยับไปถึง 90 กว่า นี่คือโหมด Deathmatch โหมดใหม่เลยนะครับ เล่นกันแบบพลิ้วๆ เพลินๆ กันเลย แล้วก็จะเห็นว่า ตัวแรมที่ผมแชร์ไว้นะครับ ผมแชร์ไว้อยู่ประมาณ8 GB นะ แล้วก็แรมของระบบที่ใช้ไปอยู่ประมาณไม่ถึง 10 GB แล้วก็ตัว CPU ครับโหลดไปประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโหเหลือเชื่อมาก เล่นได้ดีจริงๆสำหรับ Apex Legends นี่คือเอาไปใช้เล่นเกมได้สบายๆเลยนะ ถัดมาครับเป็น PUBG ที่ Full HD และปรับ Medium แต่รอบนี้ลองเป็น Direct X 12 ดูกัน frame rate ภายในเกมถือว่า โดดเด่นและน่าสนใจมากนะครับ อยู่ช่วง 60 บวกๆ อันนี้เป็นฉากขับรถกว้างๆ แต่ฉากบู๊ฉากบวกก็จะมี frame rate เพิ่มขึ้นมาขึ้นอยู่กับฉากขึ้นอยู่กับช่วงเวลาด้วยนะครับ ถ้าเข้าไปในอาคาร frame rate จาก 60 ก็ขึ้นมาถึงระดับ 70 ได้เหมือนกัน ถือว่าส่งพลังมากๆสำหรับการ์ดจอ Radeon 780M ที่อยู่ในตัว CPU หรือ APU นั่นเองนี่ฮะทำได้สบายเลย เกมสุดท้ายเป็น CS2 นะครับ ก็ถือว่า frame rate อยู่ประมาณ 150 fps เล่นลื่นนะ ใช้จอ 144 ได้สบายทั้ง 3 เกมกันเลยแหละครับ ก็จะมีที่ PUBG นั่นแหละที่อาจจะต้องปรับต่ำหน่อยแหละเนาะ Ryzen 8700G เป็นไงบ้าง ถูกใจเพื่อนๆกันไหมครับสำหรับคนที่เล่นเกม Full HD แล้วมองว่าทำงานด้วยเนาะสตรีมมิ่งด้วย หรือแม้แต่ตัดต่อวิดีโอด้วยทำ content creator ทำพวก TikTok ต่างๆ แบบนี้ด้วย ผมว่าตัวนี้เหมาะสมมากๆเลยนะ โดยเฉพาะกับความแรงของ CPU ของเขา 8 Core 16 Thread เรียกว่าแรงมาก และความแรงของการ์ดจอของเขา 780M แรงเทียบเท่าได้กับพวก GTX 10 Series ตัวกลางๆ กันเลยทีเดียว ดังนั้นครับในการเล่นเกมอย่างที่เราเห็นกันไปทำได้ดีมาก ในการทำงานก็ทำได้ดีมากเช่นกัน แต่เหนือสิ่งอื่นใดสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นแล้ว อาจจะต้องปรับเปลี่ยนกันก็คือตัว Heatsink เดิมที่เขาให้มาสำหรับ Heatsink เดิมที่ bundle มาให้นั้นมันใช้ได้แหละ แต่พอทำงานแบบ 100% นานๆเข้า มันอาจจะมีการโหลดหนักขึ้นมาตามภาระของงานนั้นๆที่เราใช้ยิ่งถ้าเป็น 100% ยิ่งโหลดหนัก ผมแนะนำตัว CPU cooler ในรูปแบบลมนะหลายๆตัวราคาพันกว่าบาทเท่านั้นเอง เปลี่ยนเถอะชีวิตจะดีขึ้นอีกเยอะถ้าใช้ Ryzen 7 8700G ส่วนถ้าใครที่ไม่ได้ใช้ศักยภาพของ CPU อย่างเอาไปทำงานตัดต่อเป็น creator แบบนี้เล่นเกมอย่างเดียว ผมว่าใช้ตัว Ryzen 5 8600G ก็เพียงพอแล้ว ถึงแม้ตัวการ์ดจอของ Ryzen 5 8600G จะเป็นแค่ 760M แต่ก็แรงเพียงพอกับการเล่นเกมแล้วเนาะก็ฝากไว้ด้วยเป็นทางเลือกแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะทำคอมสักเครื่องหนึ่งในงบประมาณจำกัดและต่อยอดไปเผื่ออนาคต ตอนนี้อยากจะลงทุนสัก 20,000 บาท แล้วก็ใส่การ์ดจอเพิ่มรอซีรีส์ 5,000 หรือตัว Radeon ตัวใหม่มาก็ยังได้นะครับ นี่คือ Ryzen 7 8700G CPU เบอร์แรงที่มีการ์ดจอในตัวระดับเทพ แรงที่สุดใน APU ตอนนี้เลยก็ว่าได้สำหรับการ์ดจอในยุคปัจจุบันปี 2024 ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ